เป้ยเขียนความในใจถึงแตงโมหลังละครคุณชายจบ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเรื่องคุณชาย ซึ่งได้กระแสตอบรับจากแฟนละครดีมาก และเป็นที่ทราบกันดีว่าเป้ยปานวาดได้มารับบทแทนแตงโมนิดาที่ได้ล่วงลับไปจากโลกนี้แล้ว โดยเป้ยได้ทุ่มเทพลังกายพลังใจทำออกมาได้ perfect ที่สุด ล่าสุดเป้ยได้ออกมาโพสต์ภาพเบื้องหลังของละครเรื่องคุณชาย พร้อมกับระบุข้อความจากใจที่ทำเอาหลายๆคนอ่านแล้วน้ำตาไหล เป้ยเชื่อเสมอว่าโมคอยเฝ้าดูอยู่บนฟ้า โม ทีมงานได้มีการปรับบทจัน part ของโม ให้แตกต่างกับบทจันใน part ของเป้ย เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าเกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับคุณแตงโม ช่วงนั้นทางทีมบทเขียนบทไปได้ประมาณหนึ่งแล้ว พอทราบข่าวถึงการจากไปของคุณแตงโมนั้น กระทบความรู้สึกของคนเขียน จนต้องเปลี่ยนชะตาของแม่จัน ตัวจันเดิมนั้นร้ายกว่านี้ มีจุด turn ที่หันกลับมาไม่ได้และต้องตาย แต่พอเกิดเรื่องขึ้นทำให้ใจเราหายมาก ยิ่งได้รู้ว่าชีวิตของคุณแตงโมกำลังจะเข้าที่เข้าทาง กำลังจะมีความสุข ก็ยิ่งสะท้อนใจ จึงอยากให้ตัวละครที่เธอมีส่วนร่วมเรื่องสุดท้าย ได้พบโอกาสที่สอง ได้พบกับชีวิตที่มีความสุข จึงได้จันในเวอร์ชั่นที่ร้ายแต่น่ารักอยู่บ้าง ทำชั่วไม่ขึ้น ทำอะไรไม่เคยสำเร็จ ขยัน shot feel และมีจุด turn กลับมาได้ในโลกเรามันเศร้ามากพอแล้ว เราอยากให้คุณชายในความหวังบ้าง จันที่ทุกคนได้เห็น จึงแตกต่างกับจันใน part ของโม ทีมคนเขียนบทอยากให้จันตัวละครที่โมมีส่วนร่วมเป็นเรื่องสุดท้าย ได้พบกับชีวิตที่มีความสุขให้กับโม ทุกคนรักโมนะ หวังว่าโมจะชอบมัน อย่างไรก็ตามเป้ยก็ยังอยากจะบอกโมว่า ยังไงบทจันก็ยังเป็นของโม และโมสมควรที่จะได้เล่นมัน เป้ยไม่สามารถไปแทนที่ของโมหรือใครได้ เป้ยเป็นแค่ตัวแทนของเพื่อนๆนักแสดงที่รู้จักโม มาทำหน้าที่มาสานต่อ เพื่อให้ความหวังตั้งใจของโมได้สำเร็จ เพื่อเป็นของขวัญให้โม โมจะได้ไม่ต้องกังวลและหมดห่วง วันนี้ละครประสบความสำเร็จมากๆ และโมคือส่วนสำคัญในละครเรื่องนี้ ที่ทำให้ละครสำเร็จไปด้วยกัน เป้ยหวังว่าโมมองอยู่ข้างบน โมคงจะยิ้ม และโมคงจะสบายใจแล้วนะเพื่อน at melon p official hashtag คุณชาย